พี่ไอซ์คืออิงไปเจอรูปนี้มาเขาปัดแก้มสวยมากอยากลองปัดบ้างอะ
อยากลองก็ต้องได้ลอง งั้น Room Beauty 101 วันนี้เรามาปัดแก้ม 4 สไตล์กัน
เลิศมากคุณนะ
เริ่มเลย อ่ะ ดูนี่นะ ลุคแรกจะเป็นการปัดแบบกลมๆที่หน้าแก้ม และการปัดแบบนี้จะทำให้ดูหน้าเด็กแล้วก็ดูแบ๊วขึ้นด้วยนะ
งั้นอิงขอลองบ้างดิ
หรือจะลองลุคอื่นไหม มีตั้ง 3 แบบไงแบบต่อมาจะเป็นการปัดแก้มแบบเฉียงขึ้น ลองทำมือติ๊กถูกแบบนี้ แล้วปัดให้เฉียงไปตามความโค้งของหน้าแก้มดู
อ๋อแบบนี้จะเหมาะกับคนหน้ากลมไหมนะเพราะว่ามันจะทำให้เข้ากับรูปหน้าของเรามากยิ่งขึ้น
ใช่ งั้นไปต่อกันที่แบบที่ 3 กันเลย แบบนี้คือจะปัดพาดหน้าแก้มไปตรงๆ แล้วถ้าอยากให้น่ารักขึ้น ลองปัดที่ปลายจมูกเพิ่ม จะเหมือนอากาศหนาวๆ ลุคนี้คือน่ารักมาก แบบสุดท้ายก็กำลังฮิตเหมือนกันคือ boyfriend บัตเป็นการปัดแก้มต่ำกว่าจมูก และปัดเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำ คนเอามาแต่งตามเยอะอยู่
ก็คือสวยทุกแบบเลยอะพี่ไอซ์เลือกไม่ถูกเลยว่าจะปัดแบบไหนดี
คือจะปัดแบบไหนก็สวยถ้าเรามั่นใจ Room Beauty 101 EP หน้าจะมาสอนเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะ
ใครอยากรู้ทริคไหนอย่าลืมคอมเมนต์
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องทางของจีบันเพื่ออัปเดตเรื่อง Beauty กัน บ๊ายบาย